วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวิดีโอนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนทุกคนทำเผ่า v4 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์นะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างแบบคิดมาสักพักแล้วนะว่าทำไมเผ่า v4 มันคุ้นๆนะครับมันเหมือนกับดราก้อนบอลเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับคือทุกอย่างคือมันออกชักคล้ายนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลายๆคนจะงงว่าพี่มันคล้ายยังไงวะโอเคเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้พอเข้าใจนะครับว่ามันคล้ายยังไงนะครับทุกคนครับก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าไอ้เรื่องดราก้อนบอลเนี่ยมันก็คือโชเนนนะครับแล้วก็เรื่องของไอ้วันพีซก็คือโชเนนเหมือนกันนะครับสตูดิโอที่ทำแอนิเมชันหรือทำของอนิเมะเนี่ยมันก็คือน่าจะพอๆกันสลับไปสลับมานะครับซาวก็คือใช้พอๆกันอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่าเริ่มเล่าเลยดีกว่านะครับก่อนจะเล่านะครับฝากกดไลค์นะครับคนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่น่าจะตัดง่ายของผมแล้วเพราะว่ามันอาจจะเป็น long shot แล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับผมจะพูดถึงก่อนแล้วครับก็คือ Blox Fruits นะครับ Blox Fruits นะครับผมตอนแรกนะครับผมมันชื่อว่า Blox Piece ใช่ไหมอันนี้ผมเล่าคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับ map นี้นะครับเป็น map เกี่ยวกับ based on จาก One Piece เลยนะครับผม based on จริงๆคือตอนแรกเนี่ยคือเหมือนแบบทำให้เหมือนกับ One Piece มากๆนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยก็เริ่มฉีกเป็นแนวของตัวเองนะครับแล้วก็จะมีการแทรกอนิเมะบางเรื่องเข้ามานะครับอย่างเช่นนี่เลยครับดาบของเรนโงคุนะครับมีไหมเรนโงคุใน One Piece ปกติไม่มีนะครับนะฮะก็ได้ทำการเพิ่มเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับแล้วมันก็จะมีเคียวมีอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูก็น่าจะมีแค่เรื่องของคิมิโซโนะไยบะเนี่ยแหละครับที่เอาเข้ามานะครับแล้วก็อีกอันหนึงนะครับก็คือเรื่องดราก้อนบอลนะครับน่าจะแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกันคุณคิดยังไงก็ใครที่เป็นติ่งดราก้อนบอลนะครับเหมือนผมเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันคล้ายหรือเปล่าพี่นะครับนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเผ่า V4 นะครับมันทำยังไงนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับสามารถไปย้อนดูในช่องของผมได้นะครับโอเคเริ่มเลยเริ่มจริงๆแล้วไอ้ต้นไม้นะครับที่เราใช้ Awakening นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาขึ้นไปดูก่อนนะขึ้นไปดูก่อนนะครับนี่ฮะทุกคนเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นยิงธนูให้อย่างนี้นะครับไออันนี้นะครับทุกคนครับมันก็คือที่ที่เรานั้นต้องขึ้นไปข้างบนสุดนะครับแล้วก็เข้าไปในห้องของกาลเวลานะครับหรือว่าTemple of Time นั่นเองนะครับก็คือไอตัวนี้นะครับผมจะขอขึ้นรูปเปรียบเทียบนะครับก็คือจะเป็นหอคอยคารินนะครับแล้วก็หอคอยพระเจ้านะครับทุกคนหอคอยพระเจ้านะครับในเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยก็จะมีห้องกาลเวลาใช่ไหมก็คืออยู่บนสุดเลยนะครับหอคอยคารินก็อยู่ตรงกลางๆหน่อยอะไรอย่างนี้ข้างล่างก็จะเป็นแบบเป็นหมู่บ้านคารินอะไรก็ว่าไปนะครับคือไอ้ข้างบนสุดเนี่ยมันก็จะเป็นที่ที่เราสามารถไปฝึกซ้อมได้นะครับก็เหมือน Awakening เผ่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าในดราก้อนบอลเนี่ยคือการฝึกซ้อมมันก็เหมือนกันนะ Awakening เหมือนกันนะก็คือเอาไว้ฝึกอะไรประมาณนี้ก็จะมีมิสเตอร์โปโป้นะครับผมจะขึ้นรูปให้นะครับเป็นผู้ดูแลอะไรประมาณนี้นะครับหอคอยคารินเนี่ยก็จะเป็นแมวอะไรประมาณนี้ซึ่งหอคอยคารินในดราก้อนบอลเนี่ยมันสามารถปีนได้ครับทุกคนมันสามารถปีนได้นะครับแล้วก็โงกุลก็ปีนไปด้วยนะครับต่อมาเลยนะครับผมก็คือไอตัวเกาะเนี่ยมันคล้ายกันมากนะครับมันคล้ายกันไหมคือผมว่าคอนเซปต์มันคล้ายกันแต่ว่าไอตัวเกาะในเรื่องเนี้ยผมไม่รู้ว่าในวันพีซมีหรือเปล่านะครับไอต้นไม้ใหญ่ใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยครับว่ามันคือต้นไม้อะไรในวันพีซนะครับผมไม่รู้ว่าไอตัวเกาะเนี้ยมัน based on จากเรื่องวันพีซหรือเปล่านะครับแต่ว่าคอนเซปต์มันคล้ายกันมากแต่ว่าถ้ามัน based on จากวันพีซนะครับแล้วก็ไอเผ่าเนี้ยมานะครับผมรู้สึกไอเผ่า V4 ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมว่ามันโอเคขึ้นมากเลยมันแบบมันลงล็อกกันมากแล้วมันก็เป็นอะไรที่บังเอิญมากเลยนะครับที่ตรงนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับมันเหมือนหอคอยคารินใช่ไหมไอตัวไอต้นไม้ใหญ่นะครับโอเคไปเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งไอหอคอยคารินนะครับมันสามารถปีนได้ใช่ไหมใช่ครับทุกคนนี่ก็ปีนได้ครับคอนเซปต์ของมันก็คือถ้าแบบว่าไม่มีผลที่บินขึ้นมาได้มันก็สามารถปีนได้ นะฮะก็มันก็คล้ายใช่ไหมทุกคนว่าคล้ายไหมผมว่ามันก็ได้อยู่นะอันนี้ผมมโนเองนะไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรก็ทำคลิปแบบว่าเว่นเวอร์เพอไปเรื่อยนะฮะโอเคไปเดี๋ยวผมพาเข้าห้องกาลเวลานะครับสมมุติว่าถ้าเป็นดราก้อนบอลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหอคอยพระเจ้านะครับแล้วก็จะมีเป็นห้องกาลเวลาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับไอ้ตรงนี้นะครับพอเดินเข้าไปปุ๊บก็สามารถเข้าห้องกาลเวลาได้นะครับนี่สมมุติว่าผมเข้าห้องกาลเวลานะเข้าไปปุ๊บนะครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับ Temple of Time นะครับห้องกาลเวลาในนี้ทำอะไรบ้างนะครับก็ถ้าเป็นใน Blox Fruits นะครับก็คือการ Awakening เผ่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นใน Dragon Ball เนี่ยก็จะเป็นที่โล่งแบบโล่งมากๆเลยโล่งแบบโล่งโคตรเลยนะครับถ้าออกไปไกลๆเนี่ยหลงเลยนะครับแบบกลับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็โอเค สำหรับตรงนี้นะครับที่มันคล้ายเลยก็คือการที่มันแยกตรงนี้นะครับมันคือการฝึกฝนครับทุกคนครับผมจะยกตัวอย่าง2พ่อลูกคนนี้นะครับโกฮังกับโงกุลนะครับใน saga ของ Dragon Ball Z นะครับผมเซล saga นะครับคือเขาเนี่ยก็ได้ทำการเอาโกฮังนะครับเข้ามาฝึกนะครับเพื่อที่จะเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับแบบคล่องๆและเก่งๆนะครับเพราะว่าเขารู้นะครับว่าโกฮังมีของอะไรประมาณนี้ก็เลยฝึกโกฮังนะครับอารมณ์มันก็เหมือนประมาณว่าฝึกปล่อยพลังอะไรประมาณนี้นะครับฝึกปล่อยพลังแล้วก็ถ้าเป็นคนก็แบบว่าฝึกต่อสู้นะครับผม แล้วฝึกต่อสู้ถ้าเป็นแบบว่าสกายเปียก็ฝึกบินอะไรประมาณนี้อันนี้เทียบเฉยๆนะแต่จริงๆคือมันไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าไอ้ที่มันทำมาเนี่ยมันคือเผ่าของวันพีซหมดเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยวันพีซหมดเลยแต่ผมไม่รู้ว่ากูลมันมีหรือเปล่านะกูลนี่มาจากโตเกียวกูลหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับเผ่าคนเผ่ามิงอะไรพวกนี้นะครับมันก็ based on มานะครับแต่ผมหมายถึงว่าการฝึกซ้อมแบบว่าแบบความเร็วมีความเร็วนะครับมนุษย์ก็คือแบบว่าจิตใจให้แบบป่องเขาเรียกป่องอะไรป่องอะไรวะโปร่งใสนะครับแบบว่า clean clean อ่ะหัว clean clean อ่ะไม่ใช่หัวทื่อแบบว่านอนน้อยอะไรประมาณนี้นะครับตื่นมาไปเรียนนอนน้อยแบบว่าคิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างงี้นะครับไม่ใช่นะฮะโงกุลกับเขาเนี่ยฝึกกันเสร็จปุ๊บนะฮะปุ๊บคราวนี้แต่ละอย่างมารวมกันปุ๊บก็คือการ teleport มาตรงนี้ก็เหมือนกับเราที่เราฝึกเนี่ยครับถ้าเป็น ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เผ่า เผ่าหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปปุ๊บก็คือการหลบระเบิดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้หลบระเบิดใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่งพอผ่านเสร็จปุ๊บก็คือการมาสู้จริงครับก็เหมือนกับโงกุลกับโกฮังครับที่สู้กันจริงๆอ่ะแบบต่อสู้กันอะไรประมาณนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าอันนี้คือไม่ต้องฆ่าฟันนะฆ่าแกงกันเลยแต่ในนั้นคือไม่นะครับหลังจากที่เราฆ่ากันแล้วใช่ไหมปุ๊บนะครับมันก็เริ่มเขาเรียกอะไรแบบว่าสมมติว่าโกฮังแบบว่าแม่งจับ trick ได้แล้วแปลงร่างไงวะอะไรประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับการที่เราได้เฟืองนะครับผมชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นเฟืองที่จะมาทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้แบบว่าโกฮังผมดำปุ๊บเอ้ยแม่งมี trick ว่าแปลงร่างได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับเราที่เราสามารถ awakening เผ่าของเราได้แล้วนะครับเฟืองตัวแรกอะไรประมาณนี้นะครับตอนแรกสมมติว่าโกฮังแบบว่าเอ้ยเนี่ยอยากปล่อยพลังขึ้นเต่าแต่ยังไม่รู้อะไรประมาณนี้มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยครับผมฝึกตรงนี้นะครับเนี่ยไปฝึกอีกรอบหนึ่งนะครับไปฝึกอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาสู้กับโงกุลอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็รู้ trick อะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับเราได้ฝึกอีกตัวหนึ่งเพื่อให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อมาก็คือถ้าใครดูนะครับว่าตอนที่เซลซาก้าเนี่ยโกฮังเนี่ยแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าเนี่ยนานมากๆโงกุลก็เหมือนกันนะครับก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขานั้นไปใช้ชีวิตใช่ไหมที่แบบว่าพักกี่วันก็ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้นะครับเขาก็อยู่ในร่างของซุปเปอร์ไซย่าอยู่สักพักอะไรประมาณนี้ครับมันก็เหมือนกับการที่เรานั้นมาฝึกกับ Ancient One นะครับ Ancient One เนี่ยเขาเนี่ยก็มีหน้าที่ที่เราให้เราเนี่ยฝึกแบบว่าแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแบบนานๆแต่อันนี้คือถ้าเป็นใน Ancient เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าฝึก Awakening ก็คือการแปลงร่างเหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็คือเหมือนกับโกคูไม่ก็มิสเตอร์โปโปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้เราฝึกนั้นเป็นซุปเปอร์ไซย่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้นะฮะฝึกซุปเปอร์ไซย่าผมว่ามันคล้ายมากเลยทุกคนคุณฟังแล้วมันคล้ายไหมหรือว่าใครที่แบบไม่เคยดูดราก้อนบอลนี่แบบเอ้ยไม่รู้เรื่องอะพี่ก็ไม่เป็นไรครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะอันนี้คือไม่รู้จะลงคลิปอะไรก็เลยคิดคอนเซปต์นี้ได้พอดีก็เลยมาทำนะเพราะว่าเอาจริงๆคือทุกอย่างแม่งคล้ายกันมากจริงๆครับเรื่องของเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ด้วยนะครับตอนที่เรากดแปลงร่างเนี่ยมันก็คือซุปเปอร์ไซย่าชัดๆครับอย่างเผ่าคนเนี้ยเห็นว่าคุณเวลาแปลงซุปเปอร์ไซย่าครับมันแบบ เที่ยว เที่ยวอะไรคือแบบทำเสียงทำไมวะเนี่ยมันก็เหมือนกับซุปเปอร์ไซย่าแบบใช่เลยครับทุกคนนะฮะแล้วก็ไอ้ท่าต่อยพวกเนี้ยมันก็เหมือนมากๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะความสูงเนี่ยก็เหมือนกันนะเวลาฝึกเนี่ยในที่นู่นอ่ะดราก้อนบอลเนี่ยก็ต้องมาฝึกที่สูงๆนะที่บนพื้นน่ะไม่มีนะครับแล้วไอ้ skill เนี่ยครับแม่งเหมือนมากครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมว่ามันก็น่าจะ based on มาแหละนะเนี่ยดูครับดราก้อนบอลชัดๆเลยนะฮะ <laughs> นะครับเนี่ยชาร์จพลังก็เหมือนดราก้อนบอล แต่ก็แล้วแต่ครับคือแล้วแต่จะคิดครับผมชีวิตคนละแบบมันก็อาจจะแบบเหมือนไม่เหมือนยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับส่วนตัวผมว่ามันก็ทำออกมาดีนะไม่ใช่ว่าทำออกมาไม่ดีครับคือมันดีทุกคนคือมันดีที่ผมพูดอ่ะผมคิดว่ามันดีเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Blox Fruits นั้นมันน่าเล่นยิ่งขึ้นมันน่าทำอะไรยิ่งขึ้นมันไม่ใช่แค่ว่ามึงเพิ่มเกาะเพิ่มเวลมาเพิ่มปริศนามาแค่นี้จบอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็มีการ Awakening เผ่ามีการที่ทำให้ทุกคนนั้นปวดหัวก็คือต้องรอ full moon หาเกาะรับเก็บเฟืองคือมันยากคือมันทำให้สนุกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมพูดจริงๆนะผมไม่รู้ว่าทุกคนที่ดูตอนนี้เล่นได้กี่เดือนนะครับผมแต่ผมบอกเลยครับว่าช่วงแรกของ Blox Fruits นะครับโคตรสนุกสนุกกว่านี้มากนะครับสนุกแบบโคตรสนุกนะครับผมแต่ว่าพอ พอปัจจุบันเนี่ยคือทุกอย่างมัน rework มันปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นนะครับทำให้เกมเนี่ยรู้สึกว่าเล่นนะครับผมตอนไหนก็คือสนุกจริงๆทุกคนผมพูดเลยนะฮะผมพูดเลยว่าคุณเล่นตอนไหนก็คือสนุก แล้วจะมีคนบอกว่าพี่ครับเนี่ยโอ้โหมันเริ่มไม่ใช่วันพีซแล้วนะครับเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดคุณเปิดจอนี้ไว้นะคุณเปิดจอไว้เนี่ยเปิดจอมาแล้วคุณหันหลังแบบนี้นะคุณตั้งจอไว้ในกลางบ้านนะคุณไปยืนหน้าบ้านนะคุณมองเข้ามาคุณก็รู้ว่ามันเป็นวันพีซถ้าคุณล้างสมองคุณได้นะครับก็คือแบบสมมติถ้ารู้แบบอนิเมะแต่ว่าไม่เคยเล่นแบบเนี้ยมองไกลๆมาคุณก็รู้ว่ามันคือวันพีซครับเนี่ยโอ้โหยังไงก็ตามครับทุกอย่างคือมันก็มีการเติบโตของมันนะครับฉะนั้นก็อย่าไปยึดติดนะว่าไอ้ map นี้มันเริ่มไม่ใช่วันพีซแล้วว่าไอ้ map นี้มันเริ่มแบบว่านู่นนี่นั่นเริ่มแบบเผ่ามันทำยากนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเผ่าเนี่ยมันทำฟรีนะครับมันไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะครับฟรีๆเลยนะครับแค่เล่นบ่อยๆแค่นั้นเองฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันฟรีนะครับมันไม่ pay to win นะครับทุกคนนั้นหาได้หาง่ายอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะมีคนบอกพี่มึงหาง่ายแต่ผมหายากหาเฟืองไม่ได้ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมหาเกาะนั้นนะ2 วันเต็มๆกว่าจะได้นะครับมันไม่ใช่ว่าผมเติมหรืออะไรนะไอ้แบบเนี้ยคือผมไม่ได้เติมนานแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ไม่น่าจะพูดอะไรละผมมาแค่มาเทียบคอนเซปต์เฉยๆว่าไอ้ตัวเกาะเนี่ยมันเหมือนกับดราก้อนบอลจริงๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดมาพูดเล่นนะผมพูดจริงๆนะคือมันคล้ายมากนะครับใครที่ดูดราก้อนบอลแล้วก็ลองมาเล่นแบบเนี้ยก็ลองดูครับว่ามันคล้ายหรือเปล่านะครับท่า Awakening นู่นนี่นั่นนะครับเกาะนะครับผมทำ chamber นะครับการฝึกพลังซุปเปอร์ไซย่านะครับก็เหมือนกันเลยจริงๆจะสังเกตได้ว่าตอนที่ผม stream ช่วงวันแรกนะผมจะบอกว่าซุปเปอร์ไซย่านะเพราะว่ามันคล้ายมากนะครับอันนี้ผมตังหงิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอันนี้ก็คลิปเพื่อความบันเทิงนะไม่ต้องดราม่าอะไรครับผมแค่อยากให้ทุกคนนั้นรับฟังนะความคิดเห็นของผมเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมาเล่านะครับเปิดคำๆไปนะครับวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวมันจะมีวิดีโอแบบว่าเกี่ยวกับเผ่ามาอีกแหละนะครับก็ลองติดตามสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกคนนะครับที่รับชมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นวิดีโออะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะอย่าทิ้งกันนะก็ดูกันบ้างนะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย